ล่าสุด แอน นิออน ในวัย ห้าสิบเอ็ด เก็บตัวเงียบหลังลาจอ เป็นนางเอกโด่งดังมากๆ แอน นิออน อิสรา แถมเป็นนางแบบคนแรกที่ถูกนำรูปไปโฆษณาข้างรถเมล์ด้วยสาวแอน วันนี้ มาเปิดใจว่าเริ่มเป็นนางแบบก่อนเล่นหนังกับไพโรจน์สังวริบุตร และเล่นละครดังหลายเรื่องกับพระเอกดังยุคนั้น คือ จอห์นนี่แอนโฟเน่จนทำให้มีคนตั้งฉายาเป็นยาย่าอุรัสยาแห่งยุค เก้าสิบ จนลองมาเล่นบทร้ายดูบ้างเพราะอยากเปลี่ยน แปลงเจ้าตัวยอมรับว่าท้าทายไม่อยากเล่นอะไรซ้ำๆเล่นอินจนมีคนดูเกลียด ซึ่งเจ้าตัวดีใจมากครั้งหนึ่งแอนลุกมาถ่าย แบบเปรี้ยวก็เป็นความอยากลองของเจ้าตัวบอกว่า เคยถ่ายแบบน่ารักน่ารัก อยากมีชุดว่ายน้ำที่ภาพสวยศิลปะครั้งหนึ่งเคยได้ทำ อยากเปลี่ยนแปลงอยู่วงการได้สิบปีก็หันหลังให้วงการไปเรียนต่างประเทศ ทั้งที่ยังมีผลงานเป็นที่ชื่นชอบออกอากาศอยู่ สร้างความตกใจให้แฟนคลับว่าหายไปไหน และเสียดายที่ทิ้งวงการไปกว่า สิบห้า ปีแอนบอกว่าที่ตัดสินใจหยุดเพราะไปเรียน แฟชั่นที่ลอนดอนก็อยู่ยาว แปด ปีกลับมาก็ไปอยู่ภูเก็ตอีกไปเปิดโรงเรียนสอนทำอาหารไทย และทำธุรกิจอสังหาไปด้วย ตอนนี้ทำผักผลไม้สกัดออร์แกนิกแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาด้วย และพร้อมรับงานแสดงเสมอหากมีบทที่ดีและถูกใจแอนบอกว่า ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งงานไม่มีบุตรสนุกกับการทำงานตอนนี้มาก ชอบการท่องเที่ยวเก็บความรู้ได้เห็นได้มาพัฒนาใช้ความคิด ย้อนกลับไปนิออนอิสราชื่อจริงคือสิริพร เรืองอุตมานันท์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม มีเชื้อสายโปรตุเกส เริ่มเข้าสู่วงการด้วยการถ่ายแบบนิตยสารวัยรุ่นเช่นวัยหวานจากนั้น เข้าสู่วงการละครโทรทัศน์ เริ่มชื่อเสียงในละครเรื่องลมหายใจ ไม่เคยแพ้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เปิดภาพปัจจุบันของแอน นิออน อิสราอดีตนางเอกชื่อดังที่แจ้งเกิดจากละครเรื่องลมหายใจไม่เคยแพ้ คู่กับจอห์นนี่แอนโฟเน่และในช่วงนั้นเธอโด่งดังมากๆ ตอนนี้อายุใกล้เข้าเลขห้าแล้ว ได้ผันตัวเองเป็นนักกิจการแถมยังดูสวย เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเช่นกันสำหรับแอน นิออน อิสรา อดีตนางเอกชื่อดังลูกครึ่งโปรตุเกสที่มีหน้าตาเหมือนตุ๊กตา